พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเม เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอานาถาปิณฑิกัสสะอาราเมตัตถโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขเว ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินัง ปัสสติอมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตา รักขันตินาสะอคิวาวะอคิวาวิสังวาสัทถังวากามติตุวตังกิตังสมาธิ ยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุโนกาลังกโลติออุตริง อปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะ วัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะอิเมเอกาทัสสานิสังสา ปฏิกังขาอติอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตตหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัจจานิคา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุปาริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะมนุสสาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราพยาปัชฌานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสสาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสสาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายมนุสสาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวเจตวาอปิลานายะ อุปฆาตังวเจตวาอนุปฆาเตนะสันตาปังวเจตวา อสันตาเปนะปริยาทานังวเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติ เมตตาธัมมังธัมเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปัทถะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติยาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตาสาธุ ทุกขปตตาจะนิทุกขาภยปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะ อัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภ พิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ